จากตอนที่แล้วนะครับดูเหมือนเรื่องร้ายแรงอย่างปัญหาเรื่องจริยธรรมที่อดัมหาผลประโยชน์จากบริษัทเพื่อเข้ากระเป๋าตัวเองนั้น เป็นสิ่งที่คณะกรรมการหลายคนคงรับไม่ได้นะครับ แถมเรื่องการจัดการคนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าอดัมจะไม่มีทักษะทางด้านนี้เลย เขาเป็นแค่คนที่มีเสน่ห์และคอยร่ายมนต์ให้กับเหล่านักลงทุนหลงไหลคล้อยตามความฝันของเขาได้เท่านั้นนะครับ สถานการณ์มาถึงตอนนี้ดูเหมือนจะมาใกล้ถึงจุดสิ้นสุดเต็มทีแล้ว แล้วจะเกิดอะไรขึ้นต่อกับอดัมและ WeWork ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับผมดนทราดลจากดดลบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story นะครับรายการที่มาเล่าเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับสำหรับใน EP นี้มาว่ากันต่อในเรื่องราวของ WeWork ในเดือนสิงหาคมปี 2018 มาซาโยชิซันเนี่ยได้บอกกับผู้ถือหุ้นของ SoftBank ว่า บริษัทหลายสิบแห่งที่เขาลงทุนผ่าน Vision Fund จะเข้าร่วมกันในฐานะครอบครัวของพวกเขานะครับซันดูเหมือนจะมีลูกที่เขาชอบเป็นพิเศษเขากล่าวว่า WeWork เนี่ยจะเป็นอาลีบาบารายถัดไป ซันได้กล่าวกับผู้ถือหุ้นว่า WeWork เนี่ยกำลังปฏิวัติสิ่งใหม่ทั้งหมดโดยใช้เทคโนโลยีและระบบฐานข้อมูลเพื่อสร้างและเชื่อมต่อชุมชนในแบบที่ไม่มีใครเคยทำมาก่อน เขากำลังคิดที่จะย้ายสำนักงานใหญ่ของ SoftBank ไปอยู่ที่สำนักงาน WeWork ในญี่ปุ่น และบอกให้เหล่าผู้ถือหุ้นเลิกกังวลเรื่องคณิตศาสตร์ตัวเลขต่างๆมากนัก เขากล่าวว่าคุณต้องรู้สึกถึงแรงผลักดันของอดัม แต่ก็ต้องบอกว่าตัวเลขเนี่ยก็ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของ WeWork นะครับ ซึ่งกำลังสูญเสียเงินไปเกือบ 2,000 ล้านดอลลาร์ในปี 2018 และมีเงินสดเหลือเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะครับ แม้จะได้รับเงินลงทุนมากกว่า 5,000 ล้านดอลลาร์แล้วก็ตามที ในเดือนเมษายนปี 2018 WeWork ได้จัดหาเงินกู้เพิ่มอีก 702 ล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นจำนวนเฉพาะที่แปลกประหลาดนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดเนี่ยมันถูกเฉลยด้วยการเป็นตัวเลขฉลองวันเกิดครบปีที่ 39 ของอดัม ซึ่งเมื่อนำอายุมาคูณด้วย 18 ก็จะกลายเป็นเลขนำโชคในศาสนายิว ก็จะกลายเป็นจำนวนเงินดังกล่าวนั่นเองนะครับ การกู้เงินเพิ่มด้วยการขายพันธบัตรเนี่ยทำให้ WeWork ต้องเปิดเผยงบการเงินรายไตรมาส ซึ่งบริษัทได้ใช้เมทริกบางอย่างนะครับที่จะนำเสนอภาพทางการเงินในแง่ดีขึ้น ด้วยการลบต้นทุนบางอย่าง เช่น ค่าใช้จ่ายในการออกแบบทางการตลาดและการบริหาร ซึ่งบริษัทได้โต้แย้งว่ามันเป็นต้นทุนที่ทยอยจ่ายไปตามกาลเวลา ซึ่งนั่นเองนะครับทำให้งบการเงินเนี่ยออกมาดูสวยและน่าสนใจขึ้น ซึ่งได้เปลี่ยนตัวเลขการขาดทุน 993 ล้านดอลลาร์ในปี 2017 ให้เป็นกำไร 223 ล้านดอลลาร์ทันที ไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามนะครับ อดัมดูเหมือนจะไม่ได้รับความสนใจจากการขาดทุนที่เพิ่มขึ้นของ WeWork เพราะรายได้ของบริษัทเนี่ยก็ยังคงเติบโตขึ้นเป็น 2 เท่าทุกปี และเขาได้ย้ำเตือนซันอย่างต่อเนื่องในการลงทุนเพิ่มเติม เพื่อให้ WeWork ก้าวไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น อดัมบอกกับผู้บริหารของ WeWork ว่าซันเชื่อว่า WeWork เนี่ยอาจจะมีมูลค่าสูงถึง 1 ล้านล้านดอลลาร์ หากบริษัทดำเนินการตามเป้าหมายที่วางไว้ได้สำเร็จ แต่ต้องบอกว่าที่ SoftBank เนี่ยอาจจะมีแค่ซันเพียงคนเดียวนะครับที่หลงไหลไปกับคารมของอดัมเพราะตัวแทนคนอื่นๆที่ดูแลเรื่องการเงินของ SoftBank เนี่ยต่างพยายามกดดัน WeWork ให้กำหนดเส้นตายที่ชัดเจนว่าจะทำการ IPO เปิดตัวสู่สาธารณชนเมื่อไหร่นะครับ แต่ซันและอดัมเนี่ยได้คิดที่จะลงทุนใน WeWork เพิ่ม มีความพยายามให้ SoftBank และ Vision Fund เนี่ยซื้อหุ้นจากผู้ถือหุ้นเดิมของ WeWork เป็นจำนวนมาก ซึ่งแผนการดังกล่าวมีการเรียกร้องให้เติมเงินถึง 20,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันจะทำให้มูลค่าของ WeWork เนี่ยพุ่งขึ้นสูงกว่า 40,000 ล้านดอลลาร์ ซึ่งอดัมยังสามารถควบคุมบริษัทของเขาได้ ในขณะที่มูลค่าหุ้นของเขาเนี่ยจะสูงกว่า 13,000 ล้านดอลลาร์ และจะทำให้เขาเป็นหนึ่งในคนที่ร่ำรวยที่สุดในโลกทันที codename สำหรับแผนการนี้เนี่ยถูกเรียกว่า Fortitude นะครับ ทีมจาก SoftBank และ WeWork เนี่ยต้องบินไปมาระหว่างนิวยอร์ก โตเกียว บอสตัน เพื่อจัดการกับปัญหาเรื่องข้อกฎหมาย และเรื่องการลงทุนในโปรเจกต์ดังกล่าวเพิ่มเติม ต้องบอกว่า SoftBank เป็นบริษัทที่ชอบสร้างนิสัยในการกระตุ้นสงครามราคา ด้วยการลงทุนอย่างมากในหลายบริษัทในอุตสาหกรรมเดียวกันนะครับ เช่น DoorDash และ Uber Eats แต่สำหรับ WeWork นั้น SoftBank ไม่ได้ให้เงินลงทุนในคู่แข่งของพวกเขาแต่อย่างใด ในทางกลับกัน SoftBank บังคับให้อดัมเนี่ยสัญญาว่าจะไม่ลาออกไปไหน และห้ามไม่ให้มาเปิดบริษัทแข่งด้วย ซึ่งหากรายได้ของ WeWork เพิ่มขึ้นเป็น 50,000 ล้านดอลลาร์ในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ยจะทำให้แผนการของ Fortitude เนี่ยสำเร็จผลทันที สำหรับ WeWork และตัวอดัมเนี่ยแผนการ Fortitude เนี่ยมีเป้าหมายเพื่อแซงหน้า JP Morgan ในฐานะผู้ให้เช่าสำนักงานรายใหญ่ที่สุดในนิวยอร์กซึ่งนั่นเป็นความฝันของอดัมตั้งแต่ก่อตั้งบริษัทที่เขาอยากจะทำมันให้สำเร็จให้จงได้ ในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีเดียวกันนะครับ อดัมมีความคิดที่จะเข้าซื้อกิจการของ Cushman and Wakefield ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ด้านอสังหาริมทรัพย์เพื่อการพาณิชย์มูลค่า 4,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ อดัมทำการประมูลซื้อ Sweetgreen นะครับผู้ผลิตสลัดชื่อของบริษัทอย่าง WeWork เนี่ยดูเหมือนจะถูกจำกัดแคบเกินไปที่จะครอบคลุมความทะเยอทะยานทั้งหมดของอดัมอีกต่อไปแล้ว บริษัทเริ่มคิดจะเปลี่ยนชื่อแบรนด์นะครับเหมือนที่ Google เนี่ยจัดการในการเปลี่ยนชื่อตัวเองให้เป็น Alphabet ด้วยการที่มีกลุ่มผลิตภัณฑ์หลัก 3 กลุ่ม ได้แก่ WeWork WeLive และ WeGrow และอีกมากมายในอนาคตนะครับ WeWork จะกลายเป็น We Company แต่ต้องบอกว่าภายใน SoftBank เองนั้นก็ไม่ได้หลงไหลไปตามคารมของอดัมมากนักนะครับ ดูเหมือนจะมีแค่ซันเท่านั้นที่ดูจะเอาอกเอาใจอดัมเป็นพิเศษ ถึงกับเคยกล่าวกับอดัมอย่างภาคภูมิใจว่า คนสุดท้ายที่ผมรู้สึกเช่นนี้ก็คือแจ็คหม่า ผู้ก่อตั้งอาลีบาบา แต่สถานะของอดัมในฐานะลูกชายคนโปรดของซันเนี่ยอาจจะถูกพรากไปในไม่ช้านะครับ ในฤดูใบไม้ร่วงปีนั้นเนี่ย Vision Fund ได้ลงทุนเพิ่มอีก 1,000 ล้านดอลลาร์ใน OYO ซึ่งเป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านการโรงแรมของอินเดียที่เติบโตอย่างรวดเร็วมากๆ OYO นำโดยผู้ก่อตั้งที่อายุน้อยกว่าอดัมถึง 15 ปี น้องชายของคุณเนี่ยทำได้ดีกว่าคุณมาก ซันบอกกับอดัมในการประชุมที่ซันแสดงให้เห็นถึงแผนการเติบโตที่ทะเยอทะยานของ OYO โปรเจกต์ในฝันอย่าง Fortitude นั้นก็เริ่มได้รับแรงกดดันจากเหล่าผู้บริหารใน SoftBank เองนะครับ ราจีฟ มิสรานะครับผู้บริหารกองทุน Vision Fund กล่าวว่าอดัมกำลังผลักดัน WeWork เข้าสู่อุตสาหกรรมที่ไม่มีความเชี่ยวชาญหรือความได้เปรียบ หุ้นของพวกเขาลดลง 5% นะครับเมื่อมีรายงานรายละเอียดของโปรเจกต์ Fortitude ครั้งแรกในสื่อ ในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยทั้งสองฝ่ายได้ทำข้อตกลงเบื้องต้นให้ SoftBank ลงทุนเพิ่มเติมอีก 3,000 ล้านดอลลาร์ใน WeWork ในขณะที่2ฝ่ายจะร่วมมือกันผ่านโปรเจกต์ Fortitude ในขณะที่การเจรจาดำเนินไปนะครับแบเลนและมินสันซึ่งเป็นผู้นำทีมของ WeWork ก็ยอมรับว่าหาก SoftBank ใช้กลยุทธ์การอัดเงินแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย ในไม่ช้า WeWork ก็จะหมดเงินอีกครั้ง และผู้บริหารของบริษัทก็เริ่มกังวลว่า SoftBank เนี่ยอาจจะเริ่มหมดความอดทนและบังคับให้ WeWork อยู่ในเงื่อนไขที่ไม่ค่อยดีนัก พวกเขาเริ่มพิจารณาแผนสำรองในการนำ WeWork ทำ IPO ขายหุ้นออกสู่สาธารณะ ในปี 2018 WeWork เริ่มได้รับการเสนอขายจากธนาคารเพื่อการลงทุน โดยสรุปว่าการเสนอขายหุ้น IPO ในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นอย่างไรนะครับ บริษัทเริ่มทำเอกสาร S1 ซึ่งเป็นเอกสารที่นำเสนอต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งจะเป็นก้าวแรกสู่การเสนอขายต่อประชาชนทั่วไป แม้อดัมจะพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับฝั่งกองทุนจากตะวันออกกลาง เขาใช้เวลาส่วนใหญ่ในปี 2018 ในการวางแผนขยายธุรกิจในตะวันออกกลางในซาอุดิอาระเบียและอาบูดาบี ซึ่งเป็นผู้สนับสนุนใหญ่ทั้งสองของ Vision Fund นั่นเอง เขามีแผนการที่จะนำเอา Flatiron School นะครับมาสู่อาณาจักรซาอุดิอาระเบียเพื่อช่วยให้ผู้หญิงเรียนรู้วิธีการเขียนโค้ด อดัมกล่าวว่าเขากำลังพูดคุยกับรัฐบาลซาอุดิอาระเบียเกี่ยวกับการรวม WeWork เข้ากับนีออม ซึ่งเป็นเมืองแห่งอนาคตที่สร้างขึ้นจากพื้นดินทางตะวันตกเฉียงเหนือของซาอุดิอาระเบียใกล้กับอิสราเอล นีออมนั้นจะเป็นเมืองที่คาดการณ์ว่าจะมีหุ่นยนต์แม่บ้าน เมฆฝนเทียม และชายหาดที่มีหาดทรายเรืองแสงในความมืด อดัมคิดว่าบทบาทของ WeWork ในโครงการนี้เนี่ยจะมีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ แต่ดูเหมือนสถานการณ์หลังจากนั้นจะไม่สู้ดีนักนะครับ เมื่อโปรเจกต์ Fortitude เนี่ยกำลังถูกเบรกอย่างเงียบๆโดยซาอุดิอาระเบียและอาบูดาบี ที่ปฏิเสธจะอนุญาตให้ Vision Fund ลงเงินเพิ่มเติมใน WeWork ในวันที่ 18 ธันวาคมปี 2018 ธุรกิจของ SoftBank ในส่วนของมือถือเนี่ยได้ทำการ IPO ในตลาดหลักทรัพย์ ซึ่งเป็นการนำเสนอขายหุ้น IPO ที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ 2 รองจาก Alibaba ซึ่งซันคาดว่าการนำเสนอขายหุ้นครั้งนี้เนี่ยจะนำรายได้บางส่วนไปสานฝันต่อในโปรเจกต์ Fortitude แต่ทุกอย่างกลับพลิกผันเมื่อหุ้นลดลง โดยมีการสูญเสียเงินกว่า 3,000 ล้านดอลลาร์ในวันแรกของการซื้อขาย ซึ่งเป็นหนึ่งในการเปิดตัวที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นญี่ปุ่น สถานการณ์ในตอนนั้นเนี่ยต้องบอกว่าตลาดทั่วโลกกำลังมีความผันผวน เนื่องจากสงครามการค้าของอเมริกากับประเทศจีน ที่ยังคงดำเนินไปและหุ้นก็ลดลงในอัตราที่ไม่เคยเห็นมานับตั้งแต่ปี 2008 ในช่วงปลายเดือนธันวาคมหุ้นของ SoftBank เนี่ยลดลงมามากกว่า 1 ใน 3 ต้องบอกว่า Fortitude นั้นได้กลายเป็นเพียงวิสัยทัศน์เพ้อฝัน กลายเป็นความฝันลมๆแล้งๆในหัวของซันและอดัมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เมื่อดูจากสถานการณ์ทางด้านการเงินของบริษัทในขณะนั้น มาถึงตอนนี้ต้องบอกว่าสถานการณ์ด้านการเงินของ SoftBank เริ่มจะสั่นคลอน มันทำให้ซันเองก็เริ่มที่จะถูกบีบจากเหล่านักลงทุน โดยเฉพาะจากฝั่งตะวันออกกลาง ที่ดูจะไม่เห็นดีเห็นงามด้วยกับโปรเจกต์ Fortitude นี้เลย หลังจากที่โปรเจกต์ Fortitude นั้นดูเหมือนจะล้มเหลวแบบไม่เป็นท่า ทางเลือกสุดท้ายของ WeWork ในการหาเงินทุน เพื่อให้สถานะของบริษัทเนี่ยยังเดินหน้าต่อไปได้มีอยู่ทางเดียว นั่นก็คือการนำเสนอขายหุ้นต่อสาธารณชนหรือการทำ IPO นะครับ ต้องบอกว่าการทำ IPO หรือการนำเสนอหุ้นขายต่อสาธารณชนนั้น เป็นเพียงวิธีหนึ่งสำหรับบริษัทในการหาเงิน เมื่อการที่จะทำการระดมทุนแบบส่วนตัวเหมือนเดิมนั้น มันเป็นไปไม่ได้อีกต่อไป WeWork หวังที่จะระดมทุน 3,000 ล้านดอลลาร์จากนักลงทุน เพื่อให้เงินทุนเติบโตอย่างต่อเนื่อง แต่แน่นอนว่ามันไม่เหมือนกับการระดมทุนแบบสตาร์ทอัพที่ WeWork เคยทำมาก่อนนะครับ เพราะเหล่าผู้จัดการกองทุนบำเหน็จบำนาญหรือกองทุนรวมเนี่ยจะไม่เสี่ยงกับงานของพวกเขาอย่างแน่นอน สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือตัวเลขเท่านั้น และต้องบอกว่าตัวเลขที่สำคัญที่สุดในการแยกแยะคือปัจจัยพื้นฐานนั่นเอง WeWork มีมูลค่าเท่าใดกันแน่ ซึ่งความลับที่สกปรกโสโครกของการเติบโตอย่างรวดเร็ว คือความจริงที่ว่าการประเมินมูลค่าส่วนตัวจากการระดมทุนก่อนหน้านี้ของ WeWork นั้นแทบจะไร้ความหมายนะครับ มันอยู่ที่มูลค่าจริงๆของบริษัทที่สร้างขึ้น หรือมูลค่าทางเศรษฐกิจที่จะสร้างขึ้นจริง ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขเพ้อฝันลมๆแล้งๆของอดัมอีกต่อไป แน่นอนว่าการมาถึงของซันและ SoftBank นั้นทำให้การประเมินมูลค่า WeWork เนี่ยกลายเป็นสิ่งที่เกินจริงมากยิ่งขึ้น ไม่มีใครสามารถแข่งกับ SoftBank เพื่อลงทุนหลายพันล้านดอลลาร์ใน WeWork ได้ ซึ่งมันหมายความว่ามูลค่า 47,000 ล้านดอลลาร์จากการประเมินมูลค่าหลังจากที่ SoftBank ได้ลงทุนให้นั้น มันสูงไป 3 เท่าของที่ Hony Capital และรายอื่นๆได้ลงทุนไปในปี 2016 และมันเป็นข้อตกลงระหว่างซันกับอดัมเพียงอย่างเดียวเท่านั้น เมื่อสรุปเงื่อนไขของข้อตกลงแล้วนะครับเหล่าผู้บริหารของ WeWork บางคนคิดว่าควรระมัดระวังในการเผยแพร่ตัวเลขที่ต่ำกว่านี้ออกไปสู่สาธารณชน แม้แต่ผู้สนับสนุนของ WeWork รายแรกๆเนี่ยก็ยังไม่เชื่อว่ามูลค่าของบริษัทเนี่ยจะสูงถึงเพียงนี้ ในเดือนเมษายน Fidelity ได้ทำการประเมินมูลค่าของ WeWork ไว้เพียงแค่ 18,000 ล้านดอลลาร์อย่างเงียบๆ แต่ก็ต้องบอกว่าทั้งซันและอดัมคงไม่สามารถยอมรับตัวเลขน้อยๆได้อย่างแน่นอนนะครับ พวกเขากำลังขึ้นหลังเสือ และที่สำคัญซันกำลังหาเงินเพิ่มสำหรับ Vision Fund ที่ 2 ของเขาด้วย ต้องบอกว่า WeWork เนี่ยเป็นหนึ่งในเดิมพันในการลงทุนครั้งสำคัญของ Vision Fund นะครับ และเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆสำหรับซันเอง มันสามารถทำให้ SoftBank อวดผลลัพธ์ที่น่าประทับใจอย่างน้อยก็บนกระดาษได้ ในขณะเดียวกันอดัมก็มีความภาคภูมิใจเป็นพิเศษ ในความจริงที่ว่าการประเมินมูลค่าใหม่ และการเสนอขายหุ้นของ Uber ทำให้ WeWork กลายเป็นสตาร์ทอัพที่มีมูลค่ามากที่สุดในอเมริกา เขาได้กดดันทีมสื่อสารของ WeWork เพื่อผลักดันตัวเลข 47,000 ล้านดอลลาร์ และมินสันเองเนี่ยได้บอกกับคนอื่นๆว่า WeWork จะทำ IPO ที่มีมูลค่าสูงกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์สำหรับสถาบันการเงินที่เข้ามาแข่งขันในการทำ IPO ของ WeWork นั้นมี 3 ราย ก็คือ JP Morgan Goldman Sachs และ Morgan Stanley นะครับ JP Morgan เนี่ยเป็นผู้สมัครลำดับต้นๆ เนื่องจากมีประวัติอันยาวนานกับ WeWork นอกเหนือจากการลงทุนในปี 2014 JP Morgan ยังช่วยให้ความช่วยเหลือกับ WeWork ในด้านเงินกู้ต่างๆ และที่สำคัญยังให้เงินกู้กับอดัมอีกจำนวน 97 ล้านดอลลาร์ ในการจำนองดอกเบี้ยต่ำสำหรับบ้านหลายหลังที่อดัมกำลังซื้อนะครับและยังช่วยอำนวยความสะดวกในสินเชื่อส่วนบุคคลกว่า 500 ล้านดอลลาร์ให้กับอดัมอีกด้วย โดยทาง JP Morgan ได้แนะนำว่า WeWork เนี่ยสามารถทำ IPO ได้ด้วยการประเมินมูลค่ามากกว่า 46,000 ล้านดอลลาร์ และอาจจะสูงถึง 63,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว สำหรับฝั่ง Morgan Stanley นั้นนำโดยไมเคิลแกรมนะครับผู้ซึ่งเคยช่วยบริษัทในการเสนอขายหุ้นทางเทคโนโลยีที่ใหญ่ที่สุดในทศวรรษ ซึ่ง1ปีก่อนหน้านี้ทีมงานจาก Morgan Stanley เนี่ยได้ให้คำแนะนำ WeWork เกี่ยวกับการระดมทุนในโปรเจกต์ Fortitude และประเมินมูลค่าว่าจะอยู่ระหว่าง 18,000 ล้านถึง 52,000 ล้านดอลลาร์ ขึ้นอยู่กับว่า WeWork เนี่ยจะสามารถอธิบายเส้นทางในการทำกำไรให้กับเหล่านักลงทุนที่สงสัยได้เพียงใด ในสัปดาห์ที่ 2 ของเดือนพฤษภาคมไม่กี่วันก่อนที่ Uber เนี่ยจะทำการ IPO ด้วยมูลค่าสูงกว่า 70,000 ล้านดอลลาร์ Goldman Sachs ได้นำเสนอกับ WeWork นะครับด้วยการประเมินมูลค่าสูงสุดไว้ที่ 96,000 ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว และเอกสารที่เป็นหัวใจของการเสนอขายหุ้นต่อสาธารณะก็คือ S1 ซึ่งเป็นรายงานทางการเงินที่จะต้องยื่นต่อสำนักงานกลต.นะครับ WeWork ได้ส่งร่าง S1 ในช่วงปลายปี 2018 หลังจากโปรเจกต์ Fortitude เนี่ยต้องล่มไป ชื่อรหัสของ S1 ก็คือ Wingspan นะครับ หรือนกที่กำลังบินและทิ้งฝูงไว้ข้างหลัง ตอนนี้ทุกอย่างใน WeWork ดูเหมือนจะมี codename เต็มไปหมด รวมถึงแคมเปญการตลาดที่เรียกว่า Stark นะครับ ซึ่งตั้งชื่อตามโทนี่ สตาร์กในภาพยนตร์ Iron Man WeWork ได้ดัดแปลงพื้นที่ห้องสมุดที่เงียบสงบใกล้กับสำนักงานของอดัมบนชั้น 6 ของสำนักงานใหญ่ของบริษัทให้เป็น war room สำหรับทีมที่รับผิดชอบในการเขียนส่วนต่างๆของ Wingspan นะครับ อดัมได้หันไปหากลุ่มคนที่เขาไว้ใจที่สุดนั่นก็คือรีเบคก้าให้มาช่วยเหลือในการดูแลโปรเจกต์ Wingspan รีเบคก้าพุ่งโฟกัสไปที่การสร้างภาพสร้างแบรนด์ โดยสิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่เธอจะโฟกัสในการทำเอกสารครั้งนี้ก็คือ ส่วนของภาพถ่ายนะครับที่จะปรากฏขึ้นในช่วงกลางของเอกสาร S1 แม้จะมีภาพถ่ายมากมายจากชุมชน WeWork นะครับแต่รีเบคก้าคิดว่าควรคิดใหญ่ขึ้น เธอมองว่าภาพที่มีอยู่ในสต็อกของบริษัทนั้นยังไม่น่าดึงดูดใจเพียงพอ นั่นเองที่ทำให้รีเบคก้าเนี่ยต้องการถ่ายภาพใหม่นะครับ และก็จ้างตากล้องมืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นสตีเฟนคลายนะครับที่ถ่ายให้กับนิตยสารชื่อดังอย่าง Vogue รวมถึงอดีตผู้กำกับจาก Vanity Fair เพื่อส่งช่างภาพไปถ่ายภาพสถานที่ต่างๆของบริษัทที่มีอยู่ทั่วโลก นั่นเองที่ทำให้ค่าใช้จ่ายของการถ่ายภาพเหล่านี้สูงมาก WeWork ได้ใช้เงินหลายแสนดอลลาร์ไปกับงานศิลปะเพียงอย่างเดียวนะครับรีเบคก้าเนี่ยทำอย่างกับจะสร้างนิตยสาร Vogue ฉบับเดือนกันยายน ต้องบอกว่าการเตรียมการในโปรเจกต์ Wingspan นั้นมีแต่เรื่องวุ่นวายนะครับ แต่ละสัปดาห์เนี่ยมีเหตุฉุกเฉินใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลาที่ต้องมีการแก้ปัญหา บางครั้งทีมผู้บริหารของ WeWork เนี่ยก็พยายามกดดันให้อดัมเนี่ยมุ่งเน้นไปที่ความซับซ้อนของเรื่องทางการเงิน หรือรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆของเอกสาร มากกว่าเรื่องรูปถ่าย หรืองานศิลปะที่รีเบคก้ากำลังทำอยู่ แต่ดูเหมือนอดัมจะไม่สนใจนะครับรีเบคก้าใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงฤดูร้อนในการจัดการกับความสวยงามของเอกสารในโปรเจกต์ Wingspan รีเบคก้าใช้เวลาหลายวันในการนำไปสู่การเปิดตัว Wingspan ด้วยคำอธิบายภาพที่น่าสนใจ ซึ่งจะปรากฏในหน้าแรกของหนังสือชี้ชวน ซึ่งต้องบอกว่านี่เป็นงานที่ไม่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับ เรานักวิเคราะห์เนี่ยจะมองไปที่ตัวเลขและแบบจำลอง และการเปิดเผยข้อมูลที่จำเป็นนะครับ เพื่อแยกแยะว่าบริษัทมีมูลค่าเท่าใดกันแน่ งานมีความซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับ WeWork ทีมสื่อสารของบริษัทเนี่ยพยายามอย่างมากในปี 2019 เพื่อเขียนเรื่องเล่าเกี่ยวกับบริษัทแบบหน้าเดียวที่มีความเรียบง่าย เมื่อเรเบคก้าเสนอร่างฉบับสุดท้ายของเธอ นายธนาคาร ทนายความ และผู้บริหารหลายคนที่ทำงานกับโปรเจกต์ Wingspan เนี่ยถึงกับต้องอึ้งไปตามกัน มันดูเหมือนไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับในการทำเอกสารทางการเงินที่มีความยาว และเนื้อหาที่ซับซ้อน แต่เมื่อ Wingspan เนี่ยถูกเปิดเผยต่อสาธารณะหลังจาก 7 นาฬิกาของวันที่ 14 สิงหาคมปี 2019 นักลงทุนที่มีศักยภาพจะได้รับการต้อนรับด้วยหน้าสีขาวที่ว่างเปล่า ซึ่งมีข้อความคำคมสุดหรูนะครับอยู่ตรงกลางหน้า ถึงตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าใกล้จะถึงบทสรุปของเรื่องราวต่างๆของ WeWork กันแล้วนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นกับการทำ IPO ครั้งประวัติศาสตร์นี้ อดัมจะสามารถหาเงินทุนเพื่อมาทำให้ธุรกิจของเขาเดินหน้าต่อไปได้หรือไม่ โปรดอย่าพลาดติดตามต่อในตอนหน้านะครับผมสำหรับเรื่องราวของ WeWork ใน EP นี้เนี่ยผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean Apple Podcast Google Podcast Spotify YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับ ถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ